ฮัลโหลโอไมครอนสงขลาเหรอฉันจูลี่นะฉันอีท่ามิดว่ามึงปล่อยเข้ามาใส่มึงอยู่ถึงอิตาลีนี่คนไทยเขาอีลบบานนี่ฮะอยากมาเที่ยวทิ้งปลาพะนันเหรอไม่ใจมีใครเชิญมึงไม่ต้องมามึงไม่ใจเป็นแขกรับเชิญของที่นี่ที่เออแต่ว่ามาแล้วก็อยู่ให้สงบเสงี่ยมเจียมตัวฮิตเนี่ยเดี๋ยวเที่ยวโอโลลาลาอ่าแพร่กระจายไปไหนนะเพราะว่าตอนนี้มึงรู้ไหมว่าคนสงขลานี่ก็คนพองตึงถ่ายดนแหละก็กลาดกันมากนั่นแหละเอออยู่ให้เรียบร้อยอะไรเอามดเหรอเอามดทุกคนนะมึงไม่กลัวใครเลยนะคนที่ฉีดไฟเซอร์สองเข็มเนี่ยสงขลาลุยมึงโซ่ไหมโซ่กันลาวเหรอฮะร้อยจังมึงนะเอาแมสเหรอโดยเฉพาะคนที่ใส่แมสไว้ใต้ข้างเอาไหมเอาเหมือนกันนะถึงหนังแรงบานเผื่อนเอาไหมในลาดนัดที่เดินลาลากันเอาไหมตายแหละมึงไม่เว้นใครเลยนะเออใจเย็นๆอย่าอย่าอย่ายาบแรงเพราะว่าหุ้นก่อนนี่มึงเข้าใจคำว่าโยก่อนไหมโยก่อนฮะใช่ห้าเดือนก่อนสำหรับสงขลาก็คือ number one อ่าขึ้น number one มานานพอสมควรแล้วสำหรับสายพันธุ์เอิญอ่ะนี่ของมึงมาลาวก็คือเต็มทีแล้วเกรงใจมากเกรงใจมากไม่ชอบเลยไม่ชอบขึ้นหนึ่งสองสามเลยหนึ่งสองสามสลับกับนครสุราษฎร์ยะลามานานพอสมควรเลี่ยนทองกองเอแล้วเจ็ดรอบแล้วเลี่ยนทองที่ได้มารอบล่าสุดรอบนี้ไม่เอาแล้วลาบแล้วฮะเพราะวันก่อนกิจการงานเมืองขาค่ายขาแคดมึงเข้าใจไหมอ่าคนยืนห้าวกันมาแล้วเออเปล่านี่เลียดแพ็คแล้วคือไม้เบียร์แหละที่มันหลกตังกับไม้เบียร์แหละไม่ได้ทำมากินอะไรกันเลยมึงเข้าใจไหมอ่าแก้ไปให้เร็วๆอันตรธานให้ไปในเร็ววันถ้าเออมาแค่นี้พ่อไอ้พอได้ตกใจให้พอวาบวิวเซี่ยวเล่นนิดๆพออย่าได้แปรกระจายไปทั่วฮะเกรงใจเกรงใจเห็นดูอย่างงูแล้วมึงเม่นดูคนมั่งอ่ะอยู่กันซึมเศร้ากันมาเลยอ่ะเป็นซึมเศร้ากันมาเลยอ่ะนั่งน้ำลายยืดกันมาเลยผือโลมาแล้วอ่ะเออเมื่อนี่เป็นลมกันแต่ละวันอ่ะเซ็งอย่างงูเลยอ่ะงานการไม่ได้ทำอะไรไม่ได้จัดเลยไม่ได้เวียนกรอกไม่ได้เต้นไม่ได้โยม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 เลยเนี่ยเออไปไวๆแกนี่นะแลงไอ้โลเรื่องไม่ได้กูปล่อยแตนเจ็ดพันตัวเตรียมมาแล้วใจวัวมึงแน่